สวัสดีค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะมีทั้งฝุ่นทั้งควันทั้งมลพิษเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรีย หรือแม้แต่เชื้อไวรัสต่างๆนะคะ ที่เข้าไปทำลายระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเรา การรับประทานอาหารเพียงอย่างเดียวมันไม่เพียงพออย่างแน่นอนค่ะ ต้องใส่ใจสุขภาพมากกว่าปกติและนี่เลยค่ะ Oswell Life Cranberry Extract Mix วิตามินซีตัวนี้บุ๋มทานมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ที่ออสเตรเลียเลยนะคะแครนเบอรี่นะคะเป็นแหล่งวิตามินรวมถึงเกลือแร่หลากชนิดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายทุกส่วนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของดวงตา ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคเบาหวาน ป้องกันการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ เสริมระบบภูมิคุ้มกัน และยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากๆ เป็นวิตามินที่สกัดจากผลแครนเบอรี่ ห้าหมื่น มิลลิกรัม และยังผสมวิตามินซีเข้มข้นที่ช่วยให้ผิวของเราขาวสว่างกระจ่างใส ดูเปล่งปลั่งกระชับและลดเลือนริ้วรอย จุดด่างดำ ทานก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่วันละหนึ่งเม็ดหลังอาหารเช้าทุกๆวัน ตกเฉลี่ยนะคะ เพียงแค่วันละ ยี่สิบสาม บาทเท่านั้นไม่มีผลข้างเคียงไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายอย่างแน่นอน เพราะผลิตจากโรงงานยาอันดับหนึ่งของออสเตรเลีย มีเลข ที จี เอ แบบทะเบียนยา มีเอกสารรับรองครบทั้งอย.ไทยและอย.ออสเตรเลีย อยากมีสุขภาพดีและผิวขาวกระจ่างใส เริ่มต้นง่ายๆ แค่ทาน Oswell Life Cranberry Extract Mix วิตามินซีแบบบุ๋มสิคะ อะไรดี บุ๋มก็บอกว่าดีค่ะ มั่นใจเพราะทานมานานและกล้า confirm ค่ะ